นะครับ ขอความกรุณาให้ทุกท่านนะครับได้เดิน
ดูชิมด้วย
ขาสามารถ
คนรู้จัก ไหมคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ
ท่านนะครับที่กำลังเวียนเทียนอยู่ในบริเวณด้านรอบในนะครับ
เดินกลับนะคะ
ขอความกรุณานะครับดังนี้นะครับ
ใช้เวลาในการนั่งเรือคือแค่
สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเต็นท์และกำลังจะเข้ามาเวียนเทียนขอให้ท่าน
กี่บาทเอง นั่งเรือจากวัดแก้วฟ้ามาลงที่วัด
วนรอบนอกนะครับวนรอบนอกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแออัดนะครับตอนนี้บริเวณรอบในไม่สามารถเดินได้นะครับ
มาลงที่ไหนจำไม่ได้ แล้วหนูก็นั่งเรือข้ามต่อถัดมาอีกนะคะ
ของพระพุทธเจ้า
ออกมาแล้วคนเยอะมากๆ เดี๋ยวพวกเราสิพากัน
อยากสิเล่าให้ทุกคนฟังแฮงบอกเลยว่าพากันย่างอ้อมเวียนเทียนเนาะแล้วทีนี้ก็พากันบ่ได้เอาน้ำมากินนำแล้วก็พากันหิวน้ำแท้หิวน้ำว่าไปหาซื้อน้ำหม้องใดก็บ่เห็นฟ้าวพากันออกมาพาจะมาหากินน้ำดีถ้าว่ามาเห็นหม้องกินน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะมันจะมีหม้องตู้กดกินน้ำแล้วก็มีขวดกล่องให้พร้อมเนาะมีแบบแบบมีแก้วน้ำให้พร้อมแล้วก็มีหม้องทิ่มขี้เหงื่อให้พร้อมเวลาเฮากินเฮาก็ทิ่มได้เลยบอกเลยว่าดีแฮงแล้วเฮาก็บ่ได้เสียเงินนำเด้อพอดีเลยพอดีว่าอยากกินน้ำแฮงก็เลยมาแวะกินบอกเลยว่ามื้อนี้มีความสุขขนาดเลยถ้าหากว่าไผได้มาแล้วก็อย่าลืมเม้นบอกในเด้ออาจสิบ่มีไผจื้อน้องตุกได้ดอกเพราะว่าน้องเตงหั้นนะหน้าตากับตัวจริงบ่คือในกล้องเลยตัวจริงอาจจะงามกว่าในกล้องหั้นนะ
แต่ ว่า
<laughs> และหม้องนี้เดทุกคนเป็นหม้องที่น้องตุกสิมากินน้ำเป็นน้ำประปาดื่มได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนมากินแล้วก็เย็นสดชื่นอีกเนาะผู้ลองกินคนแรกก็จะเป็นเอล่าเลยแล้วก็บรรยากาศก็ถือว่าคึกคืนแล้วก็มีคนหลายขนาดเลยเนาะในการที่ว่าได้มากราบไหว้พระธาตุเพิ่นเนาะนะถ้าว่าคนมากับคนไปคนกลับนี่พอๆกันเลยเพราะว่าหลายแฮงรถติดบักคักเลยสีบอกน้องตุกว่าขนาดพี่ไปเอารถไปนี่คือแบบโอ้โหกว่าจะถึงเป็นสองชั่วโมงทั้งๆที่อยู่ไกลแค่นั้นเอง
ครับ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
นี่ไงเราจะ
ขอความกรุณานะครับอย่าได้หยุดถ่ายภาพนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพด้านนอกจะเป็นภาพที่สวยมากกว่านะครับ
อ่า
ขอความกรุณาให้ทุกท่านนะครับได้เดินข้างหน้านะครับพอดีว่าในช่วงนี้พุทธศาสนิกชนทุกท่านเนี่ยมาร่วมสักการะจำนวนมากนะครับ
ได้น้ำมาแล้วเดี๋ยวชิมดูชิมด้วยนะ จะเอาไหม
ให้ ด้านหลังไม่สามารถที่จะเข้ามาสักการะ ในช่วงนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติเยอะมากนะครับก็อยากจะให้
สิว อ้าวอันนี้ก็หิวเขาหิวเขา
ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
แล้วก็ไปหาอหย่างกินกันเด้อบันนี้เด้อ ใส่แมสตู้หลายแบบหายใจบ่ออกเลย เวลาที่ต้องข้ามถนนอีกแล้ว โอ้ทางเรื่องพีสิกรรมทางเลย มหาวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหรอ มาหากันมาหาอย่างกินก็เพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าหิวแห้งแล้วก็คนหลายหลายอันนี้ก็เป็นข้างใน ข้างในนั้นน่าจะเป็นร้านค้าขายของเหรอ เข้าไปเบิ้งบ่ เข้าไปเบิ้งข้างในบ่ ข้ามถนนกันนะคะหลังจากที่ไปไหว้เอ่อ เสร็จแล้วก็จะมาข้ามถนนกันนะ
เราไปขึ้นท่าพระจันทร์ได้ไหมน่ะ
นี่ แถวนี้ก็จะเป็นท่าพระจันทร์เพิ่นว่าได้ยินเสียงเพิ่นว่า อันนี้วัดอะไรไม่รู้ <laughs> อยู่ๆก็เข้ามาตลาดชุมชน นี่ไงตลาดชุมชน อู้ร้านขายของเยอะแยะ
ชุมชนนะคะ
แมน ว้าว เรามาหาอะไรกินกันนะคะ เกี๊ยว ของกินก็เยอะนะคะ ของกินเยอะแยะแต่ว่า หมดแค่นี้เหรอคะของกินมีขายแค่ช่วงหน้า เข้ามั่วจริงๆ เห็นแล้วก็เดินเข้ามาเลย
มงคลของชีวิต เจ้าพระคุณสมเด็จ
แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆแล้วแบบคนมากราบไหว้ใช่ไหมคะ ก็เห็นแบบว่าเออคนต่างประเทศหรือว่าฝรั่งก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ของกินไม่ได้อยู่คนเดียว
เออเข้ามาอย่างนี้
เป็นพระมหา
คือมันมันหมดแล้ว
คงในศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่ง
อร่อย อะไรคะ อันนี้คืออย่าง บ้านเขาเอิ้นอย่างนะ
เรียกอะไรไม่รู้
บ้านเราเรียกอย่างบ่จือบ่ได้ ร้อนมากแต่ว่าตอนนี้เริ่มเย็นละอืมถ้าเดิน เดินออกมาแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกว่าปวดขามากๆเลยแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินที่ทางขึ้นทางขึ้นเรือนะคะตรงนู้นนะคะ โอ้โหคนที่แบบมา มากับออกนี่คือพอๆกันเลยนะคะ บางคนมาแล้วก็ซาบซึ้งเนาะเออ ป้าเสื้อเจ้าสีเขียวเห็นดีค่ะ ก็จะได้เห็นการแบบเห็นคนแบบว่าเพิ่นแบบ นั่ง เขาเรียกว่าอะไร
หาอะไรกิน
นั่งขอตังแบบนั่งขอเงินพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า อีตุ่นเพิ่น อีตุ่นเพิ่นค่ะ ถุงกระเตรียมแต่สิแบบรุดขาดอีหลีเลยถุงก็สิขาดแล้ว ถุงสิขาด ขาดแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเอาไปยิบอยู่แล้วแบบเอาไปเย็บอยู่ร้านเขา คือมหาลัยใช่ไหม เห็นป้ายอยู่ เห็นป้ายอยู่นั่นคือมหาลัยอันบ่ เออมหาลัยใหญ่แฮงเลยนี่ ป๊าด ก็เริ่มมืดแล้วนะคะเดี๋ยวพวกหนูเองก็จะนั่งเรือกลับนะคะ ตอนมาก็นั่งเรือตอนกลับก็นั่งเรือนะคะ นั่งเรือคือมันถูกแล้วแบบถ้านั่งรถมันจะติดเพราะว่า เพราะว่าจะติดเพราะว่าคนมันเยอะคนแบบกำลังมา อ่า กราบนะคะทุกคนนะกราบไหว้อะไรคนมาหลายแล้วก็เลยจะรถรถจะติดกันเลยว่าจะนั่งเรือกลับเอานะคะ เราก็จะข้ามถนนกันอีกแล้วแล้วพวกเราก็พากันกลัวทุกครั้งเลย แท็ก รถสามล้อนี่ซิ่งหลาย นี่ไง ไม้เท่าไหร่คะ อ๋อ ไม้สิบบาทเอง อุ๊ย อุ้ยขอโทษ ไม่เป็นไร คนก็แบบเออยังไปกันเยอะอยู่นะคะเนี่ย นี่ได้ขายดีไหมคะ
มันมีขายได้เรื่อยๆ
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันลูก
อ๋อ อันนี้เป็นพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
คนรู้จัก
คนรู้จัก <laughs> คนรู้จัก เป็นเท่าไหร่คะ นี่ค่ะ ครบไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเซเว่นกันนะคะเผื่อมีอะไรต้องการ มีอะไรเดินใจคือ ว้าว ค่ะหนูอยากได้อันนี้ <laughs> หนูอยากได้อันนี้ตอนเป็นเด็กนี่คือแบบ <laughs> หนูอยากได้นะ คือมันนะมันมีรองเท้าด้วยมีชุดเยอะมากมีลูกโป่งด้วยมีพีมีมีปีกนะมออยากได้เด้ ตอนเด็กนี่คือเอาหมดไม่เหลือ ไม่เหลือเห็นตอนเด็กนี่คือเอาหมดเลยนะคะ อันนี้มาหาซื้อลูกชิ้นป้า คือจริงๆแล้วมีคนขายลูกชิ้นเยอะนะคะแต่ว่า แต่ว่าหนูอะเลือก ซื้อที่ร้านป้าคุณยายเขาเพราะว่าเห็นแบบแล้วก็อยากอุดหนุนเพิ่นแบบเพิ่นแบบเพิ่นมีแบบเพิ่นมานั่งขายก็เลยแบบอยากอุดหนุนเพิ่นก็เลย ก็เลยซื้อให้เพิ่นนะนะ ออกมาจากเซเว่นแล้วนะคะหนูเองก็ซื้อของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ รอพี่ล่านะคะกำลังคิดตังอยู่ข้างในนะคะบอกเลยว่าคนหลายแฮง แล้วหนูก็จะเดินทางกลับด้วยเรือนะคะคลิปนี้อาจจะถ่ายทุกคนให้ทุกคนดูอาจจะไม่จบนะคะเดี๋ยวหนูมายืนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าคนพลุกพล่านนะคะ แถวนี้วัดเยอะมากๆแล้วก็อันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นมหาลัยนะคะเพราะว่าอันนี้ไงหนูเห็นชื่อมหาลัยแต่ เมื่อกี้ มหาลัยที่หนูถ่ายทุกคนดู เมื่อหนูซื้อของที่ร้านคุณยายสองคนนี้นะคะนั่งน่ารักมากคุณยายคุยกันน่ารักมากๆเลย พี่ลากมาแล้วปะ เดินทางกลับขึ้นด้วยเรือกัน โอ้ยครั้งแรกเลยที่เดินทางกลับมืดค่ำขนาดนี้ แซ่บบอน้ำจิ้มแซ่บบอ แซ่บหลาย โอ้ยยก <laughs> ดูสิน้ำเป็น I love you เป็น I love you ซะงั้น อุ้ยดอกอะไรอุ้ยนี่เป็นดอกจำปา ดอกจำปาได้จำปา โอเคเราถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเรือกันนะคะค่าเรือมาเมื่อกี้นะ ข้ามฝั่งซื่อๆเดี๋ยวเราเดินเอาตรงนี้นะคะ ไปเราเดินทางกลับแล้วเด้อ ดีใจแฮงได้มาแล้วก็สาธุนำหลายๆ แต่ว่าคนก็หลาย หนูน่าจะซื้อไมค์มาติดไว้นะคะเวลาพูดจะได้เสียงดังใช่ไหมจะได้ยินดี โอ้คนอย่างเยอะเลย
เต็มเลยอ่ะ
โอ้โห
นึกว่าเข้าแถวทำอะไรกันเนี่ยทุกทีมันแสดงว่าคนเยอะ
คนเยอะมากๆ
โอ้โห ทำไงเนี่ย ไปมหาราชปะ แต่ตรงนี้มันก็ใกล้กว่า ทำไมมันแถวยาวจัง รอไหมเนี่ย ฮะ
ใจเวอร์เพราะว่า
กลับแท็กซี่เหรอ
เพราะว่า ต่อแถวยาวเลยขนาด จะขึ้นเรือนะคะเนี่ย บางคนก็คิดหนักเลยว่าเออเราจะกลับยังไงดีกลับแท็กซี่ก็ไกลแถมรถก็ติดนานถึง หรือจะนะยืนแถวต่อเรือ